วิธีการแก้เจ็บท้องบิดนะครับ หนึ่งก็คือนำใบกระท่อมอ่อนนะครับ ใบหนึ่งหรือสองใบก็ได้นะครับผม สอง ให้เอาน้ำตาลมาโรยนะครับ หรือห่อน้ำตาลนะครับ แล้วก็ปุ้ม ใส่จั่งซี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ยำนะครับ ค่อยดูดกินน้ำมันนะครับผม ค่อยค่อยยำค่อยค่อยดูดกินน้ำมัน บ่เกินสิบนาทีครับผม หายปลิดทิ้งเลยครับ นี่คือวิธีพื้นบ้านนะครับผม ที่มาแนะนำกัน ลองเบิ่งนะครับ ลองเบิ่ง วิธีนี้หายแน่นอนครับ ที่กินยาแล้วก็บ่หาย มากินอันนี้เซาครับ รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม เจ็บท้องบิด เจ็บท้องแรงล่ะครับ กินยาหยังก็บ่เซาครับ กินยาแอนตาซินก็บ่เซา กินยาอิหยังก็บ่เซา นี่ครับ ใบกระท่อมครับ ใบกระท่อมอ่อนครับผม วิธีก็คือให้เราเอาน้ำตาลมาโรยนะครับเนาะ เอาน้ำตาลมาโรยนะครับ โรยลงไปในใบนะครับ แล้วก็ปุ้มใส่กันนะครับ วิธีนี้นะครับ รักษาหายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ บ่เกินสิบนาทีนะครับ ใบกระท่อมอ่อนนะครับ เอามาปุ่มใส่น้ำตาลแล้วก็ยำครับ บ่เกินสิบนาทีหายแน่นอนครับ แล้วก็ยำ ปุ่มแล้วก็ยำ ค่อยค่อยดูดกินน้ำมันครับ ค่อยค่อยยำ ค่อยค่อยดูดกินน้ำมัน หายร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ รับประกันนะครับ จั่งใดก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับผม สวัสดีครับ